เอาหนึ่ง
หนึ่งสองเอา
ทีมงานละลายครับ หลังจากตุ๋นมาประมาณสองชั่วโมงครับ
กลับบ้าน
กันลงตอนนี้แหละ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับผม วันนี้มีเมนูมานำเสนอครับ กับ เตาอั้งโล่ <laughs> เป็นรุ่นบอกเตาอั้งโล่เตามหาเศรษฐีครับ ปกติเตานี้ใช้ต้มน้ำท่อมครับ แต่เราจะดัดแปลงมาทำกับข้าวให้ดูนะครับ อันนี้ก็มีเมนูสามชั้น สามชั้นตุ๋นซีอิ๊ว เดี๋ยวหั่นก่อนหั่นก่อนกำลังดี อืม อืม แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเลย โต้จับเตาร้อนป่ะ อุ้ย
ไม่ร้อนเท่าไหร่
อันนี้ ไปแปะก่อน ก็จะมีขี้ทงขี้เถ้าบ้างนะครับ
ตะโกนกันไป
<laughs> อ่ะ อืด เฮ้ยเฮ้ย โต๊ะ
สภาดิ
น้ำมันใส่หน่อยดิ เอานั่งลง นั่ง
เอ้ย อืม อืมนี่เครื่องปรุงเราก็มี นี่ ขิง รากผักชี อันนี้ไอ้เครื่องพะโล้ฮะ ซอสซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวาน แล้วก็ เดี๋ยวนี้เราจะใส่เครื่องดำครับ เป็นซอสเกาหลีแล้วก็ไวน์ ไวน์ แล้วก็
เดี๋ยวๆครับเชฟจะไหม้แล้ว
น้ำมันหอย อ้าวเฮ้ยลืม <laughs> ลงไปลงไปนี่โอ้โหใจเย็น
จะไหม้แล้วครับ
อือหือ
ไปแรงครับ
อีกหน่อย ยอด เอาผู้ช่วยใส่น้ำไหม อ๋ออันนี้ ท่วมเลย
เอาต้นนี่ว่า
เออตุนพอพอกันอ่า
ต้นเอาไปช่วงๆไว้
ขิงครับผม แล้วก็รากผักชี เครื่องพะโล้
พี่พี่
ฮะ สตาร์ทอะไรซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานปนกัน พอก่อน บางคนก็ใส่เหล้าจีนใส่ไวน์เลย เนี่ย อืม
สะดุ้งเป็นแถวอะร้อน
ตอนแรก
สะดุ้งเป็นแถวอะร้อน
หลังจากไวน์แล้วเราก็ตามด้วยนี่เป็นซอสเกาหลีครับหาซื้อมา
โชชูป่ะเนี่ย
ชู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 อะไร กิโกะแมน อย่าไปเครียดกับมัน
ต้องใส่ถุง
เราใส่ไวน์แล้วแล้วเราไม่ต้องไปถง
อุ้ย
อืมอย่าไปเครียดกับมันครับเฮ้ยขอน้ำตาลทรายหน่อยดิน้ำตาลปี๊บไม่มี
ทำชีวิตให้สนุก
อืมทำชีวิตให้มันสนุกเข้าไว้ แต่ดูแล้วน่ากินน่ะ
แล้วมันห้อยน้อยไป
ได้ครับเมื่อกี้ก็แพ็คไปเยอะแยะแล้ว ก็เดี๋ยวรอน้ำตาลอีกนิดนึงแต่น้ำตาลปกติเขาใช้น้ำตาลปี๊บแต่ไม่มีไม่น่าจะมีคือมันไม่ครบแล้วแหละ
ไม่ครบก็เลิก
ไม่ครบก็เลิก เพิ่มไป ดูดิ อืม อ่าโรยน้ำตาลทรายสักหน่อยครับ อ่าพอพอพอก็ปิดฝาหม้อรอเวลาเดือด อืม
เอาหนึ่ง หนึ่งสองเอา
สวัสดีครับผมอร่อยอันตราย
ว่า
สำหรับทีมงานเราครับผมทีมงานอันตรายครับ หลังจากตุ๋นมาประมาณสองชั่วโมงครับ ตอนนี้ตุ๋นตั้งแต่สองทุ่มตอนนี้ สามทุ่มครึ่ง
จะสี่ทุ่มแล้ว
เออจะสี่ทุ่มแล้ว ชิมชิมดิ
แล้วโมโมก็โมผิดแล้ว
เออ
ตุ่นสองชั่วโมงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่ง
จะบอกจะแกล้งโมผิดเนี่ย
ร้อนนะเป่าก่อนนะ
สุดยอด
ดูไปดูมาคล้ายๆพะโล้ไงไม่รู้
เฮ้ยน้ำตาลปี๊บดิ
นี่นวลพะโล้ล้วนๆเลย
น้ำตาลปี๊บ
ปิ๊บไม่มี
มี
ตามีเปล่า
มี
เออตาปิ๊บหน่อยบียิ้มหน่อย
ไหนเออ
มีน้ำตาลทราย ปรุงรสเลยครับหลังจากชิมแล้วครับน้ำตาลครับผม เคี่ยวไปเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้น้ำมันงวดไปเลยนะ
แล้วตอนแรกบอกว่าน้ำน้ำตาลปี๊บไม่มี
มันแห้งเลยใช่ไหม
ตั้งแต่แรกอะ
เอาเพิ่งเจอ เพิ่งเจอน้ำตาล
แต่น้ำตาลทรายทั้ง
ทีแรกทีแรกก็ใส่น้ำตาลทรายใช่ไหม
น้ำตาลทรายอะ
เฮ้ยมันมันลืม
เออ
อีกคืนอีกคืนนั้นก็กินไอไออะไรวะมะพร้าวกะทิอยู่นะ
เออมะพร้าวกะทิอืม แล้วก็จะปรุงชิมก่อน เออ
น้ำตาลยังไม่ละลายเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เกี่ยว
ละลายหมดแล้วน้ำตาลเนี่ย
กะลามึงจะออกกล้องก็ด้วยไง
อืม
อ่ะออกกล้องเว้ยเฮ้ย
โชยุอ่ะ
โซยุ
ถึงขวดไปเลย
ฮะ
ถึงขวด
ถึงขวด
เออ อ๋อไอทิศ
เอาอย่างงี้เขาจะเรียกอร่อยอันตรายได้ไง
ฮะ
ตอนนี้ผู้ชมเยอะแยะแล้วต้องถ่ายคนดูเลยดิเออ
เออมากันเป็นร้อย
มากันเป็นร้อยอย่ามาฟ้องไม่ได้นะ
บอก บอกไปตาเดียวกูจะได้กิน
เออ
กูจะได้กินดีไหมเนี่ย
อย่ามา อย่า อย่ามาฟ้องกันไม่ได้นะ นี่อนุญาตออกกันทุกคนเลยนะบอกไว้ให้
จะโดนก็ไอ้โดนเละแหละ
ซีอิ๊วหวานนะครับซีอิ๊วหวาน
เราทำอะไรไม่ผิดกฎหมาย
อืม
จะโดนก็โดนลิขสิทธิ์ไอ้ไอ้ดำๆนี่แหละ ซีอิ๊วดำนี่แหละมั้ง
เฮ้ยไม่โดนเราไม่ได้เอ่ยชื่อ ไม่ใช่พันท้ายนอซิ่งนี่
อ้าว มันน่าจะได้แล้วนะ
ต้องเคี่ยวอีกสองชั่วโมงใช่ไหม
เหลืออีกสองชั่วโมง
วันนี้เที่ยงคืน
เนี่ยแล้วสปอนเซอร์ไอ้พวกเครื่องปรุงมันไม่มีให้เรามั้งเงี้ย
ถ้ารอกินได้ก็รอกันนะครับ
เรามาโชว์อย่างเงี้ยนะมันน่าจะมีสปอนเซอร์มั้งเงี้ย
ลอยลอยลอย
อืม เขายังไม่ได้จ้าง
อีกสองชั่วโมง
อ่ะ
คลิปดังอะ
ปิดไว้ก่อน
เลื่อนเลื่อนติดตาม
วันนี้ผมบอกกันนี่ต้องใส่อะไรแล้ว
โอ้โหเนื้อกินสุดยอด
ต้องใส่กิ่งดอง
โอ้
พระอบด้วยนะโอ้โห
ใจดอง
ไม่ต้องใส่น้ำตาลกัน
เคยเคยรักที่กองร้อยอบ
ใส่อะไรนะ
ไปก็กูไม่รู้เรื่องเลย
กิ่งดอง
คุณลูกพี่ขาดอะไร
บ้านไข่
ความอร่อย
อร่อยอันตราย
ขาดความอร่อย
อร่อยอันตรายไม่ต้องอะไร
ขาดข้าวครับขาดข้าวครับ
โอ้ยซอยบ้านนี่พอดีเลยลูกเฮ้ยนุ่ย
รอรอรอ ขาดข้าว
วันนี้ไม่มีข้าวครับ
ได้เวลาแล้วครับ วันนี้
โอ้โห เห็นในโทรศัพท์นะดูว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันโลเรานี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้
อะไรนี่อีก เดี๋ยววางที่จานเรียงให้ดีเลยเนี่ยได้
อ่า งั้นเลยเหรอ ช่วย
เดี๋ยวก็เอาไม้ฉันกินก่อน
เออเดี๋ยวรอดูทีเดียว
เอา
เอาสเต็กมันเล็กก็ไม่ยอม
เนี่ยเศษผักชีเอาเศษผักชีไปก่อน
ว้า เสร็จแล้วครับ เมนูอะไรวะ
หมูพะโล้
เฮ้ยหมูตุ๋นซีอิ๊ว
สามชั้น
หมูตุ๋นมาตั้งนาน
ต้นซีอิ๊ว
หมูตุ๋นซีอิ๊วครับวันนี้ อ้าวว่าไงก็ต้องลองชิมกันดูก่อนครับ
สุดยอด ยอด
มันละลายในปากนะเบิร์ตจริงๆ
ไม่ต้องเคี่ยวเลยนะ
ค่อยคำหนึ่งค่อยคำหนึ่ง
แจ๋วจัด
มึงอย่าเคี้ยวนะ
ค่อยคำหนึ่งให้ให้เจ้าของคลิปอะ
มามามา
นี่ตะข้าวนี่เด็ดมากอ่ะ
เนี่ย
ลาดหน่อยต้องลาดหน่อยนะ
อืม
ยำซอสนี่ก็ยำข้าว
กูว่าพวกหิวๆเนี่ยกูว่ามันคง นี่ นะ
ได้อ่ะเป็นไงทีมงานคุณภาพหัวหน้ามืดนะอ่า
ได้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 
จบไปคลิปครับสำหรับหมู
กล้องไปพร้อม
สามชั้น ตุ๋นซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
กลายเป็นพะโล้แหละ <laughs> ก็รสชาติมันก็
มาโล
กลมกล่อม
มาโลแล้วนี่เลย
<laughs> แต่ว่าไอ้ไอ้สามชั้นมันยุ่ยมากติดปากนี้
ละลาย
ครับผมก็ทีนี้จบแค่นี้ครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อร่อยอันตรายเฮ้ สวัสดีครับแค่นี้แหละ
เด็กเล่น
โอ
เอาเอาชิมให้ดูหน่อย
้
ประกบหนุ่มหน่อยไทยอีกแล้ว
อืม
ยอด